ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมทุกคนนะบอกกันเจด้าอีกแล้วนะคะเจด้ากสิมากิน ต้มมาม่าอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเจด้าสิให้เบิ่งหน้าตาต้มมาม่าของเจด้านะคะต้องใส่ไข่2หน่วยเท่านั้นนะคะบ่มีปรุงเพิ่มปรุงเสริม นะคะ วิธีเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นนะคะ การใส่อันนี้ มีน้องถามมานะคะเจด้าก็สิตอบให้นะคะใส่ตอนแรกก็ใส่น้ำเข้าไปเพื่อบ่ให้เส้นข้าวปุ้นมันเหนียวเกินไปนะคะจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงตามที่เราต้องการปลาแดกปลาร้า ผงชูรสเอียงก็ว่ากันไปมักหวานก็ตามรสที่เราต้องการเลยนะคะพี่น้องครับ ต้มมาม่าก็เฮ็ดง่าย เป็นอาหารที่เจด้ามักกิน เบิ่งหนังจีนกำลังภายในไปนำเจด้ามัก เด็ด ฮ้อนเว้ย สุดกระเพาะค่ะ สุดกระเพาะขนาด ทอด ตอนหน่อยๆจะด่ามากมาก ต้มมาม่า ต้มใส่ไข่ต้ม <laughs> มันก็เลย โอ้ยอย่าว่ากันเถอะ คนเฮา ต้มใส่ไข่นะคะ สิว่าเรื่องหยังก็ว่าลืมแล้ว เห็นอยู่บ่ล่ะ ต่อสู้กันแบบมัน เจด้าเป็นคนบ้าหนังจีนกำลังภายใน แบ่งเป็นใต้ ไปพี่น้องบ๊ายบาย